สวัสดีครับ วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจมากๆมาคุยกันคือ เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โดยดูจากแหล่งข้อมูลที่เรามีคือวิดีโอไลฟ์สด EP ยี่สิบห้า ของครูเมตตาอุทกพันธุ์ จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญดูครับ ทั้งหลักการทั้งวิธีปฏิบัติที่ครูเมตตานำเสนอเนี่ย เพื่อให้เราเข้าใจชัดขึ้นว่า เอ๊ะ การอยู่กับทุกข์โดยที่ใจเราเอ่อไม่ทุกข์ตามไปด้วยเนี่ย มันทำได้จริงไหมและทำยังไง ถ้าอิงจากในวิดีโอเลยนะครับ ครูเมตตาท่านเริ่มจากชี้ให้เห็นความจริงง่ายๆก่อนเลยว่า แค่เรามีร่างกายจิตใจ หรือที่เรียกว่ารูปนามขันธ์ห้าเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเกิดดับเป็นธรรมดาแค่เนี้ย เออมันก็คือทุกข์ในตัวมันเองอยู่แล้ว ทั้งทุกข์ประจำแบบอย่างเกิดแก่เจ็บตาย หรือทุกข์จรแบบผิดหวังเสียใจพลัดพรากอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ แล้วที่ครูเมตตาท่านเน้นมากๆเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ทุกข์ธรรมดา แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ซ้อนทุกข์เกิดขึ้นมาอีก อันนี้แหละค่ะตัวปัญหาหลักเลย มันเกิดจากอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นแบบว่าแรงมากๆว่าไอ้ขันธ์ห้าที่มันไม่เที่ยงเนี่ยคือตัวเรานะ คือของเราจริงๆ ความยึดนี่แหละค่ะที่เหมือนผูกเราไว้กับความทุกข์ทำให้เราหนีไม่พ้นเลย
อ๋อครับ ฟังดูเหมือนว่าจริง ๆ แล้วปัญหาหลักอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเหตุการณ์ข้างนอกเท่าไหร่ แต่มันที่ใจเราเข้าไปยึดมันไว้เอง แล้วอย่างนี้ครูเมตตาท่านเสนอทางออกไว้ยังไงบ้างครับ
ท่านเสนอทางออกที่ตรงไปตรงมามากค่ะ คือการเข้าให้ถึงสภาวะเห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ คำว่าเห็นตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ตามองเห็นนะ แต่ท่านหมายถึงญาณทัศนะ คือปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนะคะ คือเห็นว่าอ๋อทุกข์มันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้น แต่ตัวเราน่ะไม่จำเป็นต้องเข้าไปเป็นทุกข์กับมันด้วย
ครับครับ น่าสนใจมาก แล้วแนวทางเถรวาทวิถี ZEN ที่ครูเมตตาสอนนี่ เขามีวิธีเฉพาะยังไงครับ ในการจะเข้าถึงสภาวะที่ว่านี้
ค่ะ จากในวิดีโอที่ดูมานะคะ แนวทางนี้จะเน้นมากๆเลย คือการพลิกเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่าง เป็นวิธีปฏิบัติที่เอ่อเรียบง่าย แล้วก็ตรงๆ คล้ายๆแนว ZEN เหมือนกันค่ะ คือเปลี่ยนตัวรู้ของเรา จากเดิมที่เป็นวิญญาณรู้ที่มันมักจะทำงานผ่านความคิด ผ่านการปรุงแต่ง แล้วก็ยึดแน่นอยู่กับความเป็นตัวกูของกูเนี่ย ให้มันพลิกกลับเข้ามาสู่รู้ที่บริสุทธิ์หรือที่ท่านเรียกว่าจิตว่าง ซึ่งมันเป็นสภาวะที่แบบว่าไม่มีตัวตน ไม่มีความยึดมั่นอะไรเลย เป็นธรรมชาติเดิมแท้ๆของเราที่มีอยู่แล้ว
การพลิกเข้ามาดูภายในเพื่อเจอจิตว่างนี่ฟังดูน่าสนใจนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ นี่แหล่งข้อมูลแนะนำให้เริ่มยังไงครับ
ค่ะ ครูเมตตาท่านแนะนำให้เริ่มง่ายๆเลยค่ะ คือรู้ลมหายใจตามปกติไปก่อน ซึ่งขั้นนี้จริงๆก็ยังเป็นการใช้วิญญาณรู้แบบเดิมๆอยู่นะคะ ยังรับรู้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆอยู่ แต่พอรู้ลมไปสักพัก ให้ลองพลิกความรู้สึกตัวเข้ามาที่ใจ หรือฐานที่ตั้งของความรู้สึกข้างในอะค่ะ แล้วเราจะพบสภาวะหนึ่งซึ่งมันว่างอยู่แล้ว มันนิ่ง เฉย หรือรู้สึกโปร่งๆโล่งๆอยู่แล้ว อันนี้สำคัญนะคะ คือมันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามสร้างหรือบังคับให้มันเกิดเลย
แล้วไอ้สภาวะจิตว่างที่ว่านี่มันเป็นยังไงครับ ให้ความรู้สึกแบบไหน
มันเป็นสภาวะที่ ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข ไม่มีความพอใจหรือไม่พอใจ หรือความคิดปรุงแต่งใดๆเลยค่ะ เป็นแค่ความรู้ตัวที่บริสุทธิ์มากๆเลย พอเราสัมผัสหรือเข้าถึงสภาวะรู้หรือว่างตัวนี้ได้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือฝึกอยู่กับมัน อยู่กับจิตว่างข้างในเนี่ยไปเรื่อยๆ พร้อมๆกันนั้นก็รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกไปด้วย เช่นรู้ลมหายใจรู้กิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่รู้ทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมา มันเหมือนเราเห็นความเป็นจริงทั้งสองฝั่งเลยค่ะ คือฝั่งธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่ปรุงแต่งก็คือจิตว่าง กับอีกฝั่งคือธรรมชาติที่ปรุงแต่งเปลี่ยนกลางตลอดเวลาก็คือขันธ์ห้านั่นเอง
แล้วผลที่ได้ล่ะครับ ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ย การฝึกแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ได้จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ผลคือเราจะเริ่มเห็นเลยนะคะว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันโดยที่ไอตัวรู้หรือจิตว่างข้างในของเราเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปยึดไม่ได้เข้าไปแบกอะไรไว้เลยไม่ได้เข้าไปเป็นสิ่งเหล่านั้นด้วยซ้ำใจมันก็เลยไม่ทุกข์ตามไปด้วยครูเมตตายกตัวอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเราสามารถทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างได้คือต่อให้เจอปัญหาหนักๆในชีวิตอย่างเรื่องหนี้สินที่ท่านยกมาใจข้างในเราก็ยังสงบได้ไม่วุ่นวายตามพอใจสงบมันก็มีสติมีปัญญาที่จะไปจัดการปัญหาจริงๆตรงหน้าได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีมากครับ สรุปได้ว่าเนื้อหาหลักๆจากวิดีโอของครูเมตตาที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ก็คือชี้ให้เห็นความเป็นไปได้จริงๆว่าเราจะใช้ชีวิตท่ามกลางความทุกข์ โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ไปด้วยได้ ผ่านการฝึกฝนให้ตระหนักรู้ถึงสภาวะจิตว่าง หรือรู้ที่บริสุทธิ์ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนนี้เอง
ถูกต้องเลยค่ะและที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การสกัดประเด็นสำคัญสำคัญมาจากวิดีโอ Live EP ยี่สิบห้า เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์ของครูเมตตาอุทกพันธ์เท่านั้นนะคะ จริงๆในวิดีโอต้นฉบับเนี่ยยังมีรายละเอียดมีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ
ครับ สำหรับท่านที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะศึกษาแนวทางนี้เพิ่มเติม หรืออาจจะมีคำถามเกี่ยวกับสภาวะที่ตัวเองเจออยู่ อยากจะสอบถามโดยตรงกับครูเมตตาเลย ก็สามารถไปติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ที่ทางแหล่งข้อมูลให้ไว้ก็ได้ครับ คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า แปด ซึ่งชื่อ ไลน์ จะเป็น หนึ่ง เถรวาทวิถี ZEN นะครับ ลองค้นหาดูได้ ก็หวังว่าการเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลเฉพาะในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อาจจะจุดประกายให้ไปศึกษาต่อกัน ก่อนจะจากกันไปวันนี้ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดเล่นๆดูนะครับว่า ถ้าเราสามารถมองเห็นปัญหาหรือความทุกข์ตรงหน้าได้ โดยที่ใจเราไม่เข้าไปทุกข์กับมันได้จริงๆเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราจะเปลี่ยนแปลงในการรับมือกับความท้าทายต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา มันจะเป็นอะไร พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ